เบื้องต้นนะฮะเราปฏิเสธไม่ได้ว่า บุหรี่แล้วก็สุราเนี่ยมันถือว่าเป็นยาเสพติด ชั้นปฐมภูมิ ที่ มีความใกล้ชิดกับพวกเรา เป็นอย่างยิ่งคราวนี้เบื้องต้นเนี่ย ผมคิดว่า เกราะกำแพงชั้นแรกคือครอบครัวคราวนี้ก็เราได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานของเรา โดยเฉพาะในเรื่องของสุราแล้วก็ยาเสพติด ทุกคนทราบดีฮะว่าสุราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำความผิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคุมสติ ถ้าเราปล่อยปละละเลยให้เด็กและเยาวชนเนี่ย เริ่ม ดื่มสุราตั้งแต่ยังเยาว์วัยเนี่ยมันจะมีผลต่อร่างกายมีผลต่อจิตใจแล้วก็มีผลภาพลักษณ์ต่อสังคมด้วยซึ่งนำมาซึ่งการเกิดอุบัติเหตุการนำมาซึ่งการเสียการเสียงานซึ่งสุราเนี่ย ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายฮะแต่อยากจะกราบเรียนให้กับทุกคนได้ทราบครับโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนควรกำชับบุตรหลานของเราโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเราต้องดูสอดส่องพฤติกรรมต่างๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเราต้องดูว่าร้านที่จำหน่ายสุราเนี่ยเราต้องเป็นไปตามช่วงอายุตามที่กฎหมายอนุญาตให้ดำเนินการขายได้ครับ
ในส่วนของการขับเคลื่อนโดยพชอ. ซึ่งหลังจากได้รับนโยบายจากท่านนายอำเภอ เรื่องการลดอุบัติเหตุทางถนน และการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งทั้งสองปัญหาเนี้ย เกิดจากเหล้าและบุหรี่โดยตรงนะครับ หลังจากได้รับนโยบายจากท่านนายอำเภอแล้วเนี่ยทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ทองเนี่ยได้มอบหมายให้ ทางรพสตเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหากับทางชุมชนนะครับ ซึ่งทางสาธารณสุขเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักในการดูแลด้านสุขภาพ ต้องเข้าไปดูแลสุขภาพ ประชาชนโดยตรงอยู่แล้วนะครับ และในชุมชน แหล่งเรียนรู้ทางพระมีเจ้าที่สาธารณสุขและอสมเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานแก้ไขปัญหา จัดการข้อมูลนะครับ โดยสนับสนุนให้อสมเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานนะครับ มีเจ้าหน้าที่รพสตเนี่ยลงเข้าไปเยี่ยมบ้าน ผู้ที่เข้าร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ซึ่งผู้ที่ เข้าร่วมโครงการเนี่ย ต้อง งดเหล้าทันที จึงอาจจะเกิดปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับร่างกาย ในการงดเหล้านะครับ จึงต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด
สำหรับการทำงานขับเคลื่อนกลไกในชุมชนนะคะ หลักๆเลยอะค่ะ แกนนำในทางพระนะคะ จะประกอบด้วยกำนันและผู้ใหญ่บ้านค่ะ แล้วก็ผู้นำจากชมรมต่างๆค่ะ วัดโรงเรียนและก็หน่วยงานราชการต่างๆ ในพื้นที่ค่ะ เขาจะเข้าใจว่าเราควรเก็บข้อมูลอย่างไร การทำงานในพื้นที่อย่างไร ชมช่วยเชียร์กันยังไง แล้วก็เชิญชวนแล้วก็ชักชวนค่ะ ให้คนต่างๆเข้ามาร่วมโครงการกับเราได้อย่างไรค่ะ
ผมก็ มีประสบการณ์ เป็นบุคคลที่เคยติดสุรา อย่างหนักดื่มทุกวัน และ ได้ มีผลกระทบต่อร่างกาย คือต้องนอนโรงพยาบาล เป็นเวลาเป็นเดือน แล้วก็ พอออกจากโรงพยาบาลก็ได้มีน้องคนหนึ่ง ที่อยู่ที่เทศบาล ซึ่ง ทำงาน กับ โครงการของสสส ได้ชวนเข้ามา ร่วม โครงการเลิกเหล้า ก็เลย เข้ามาร่วมกับน้องแล้วก็มา เป็นแกนนำ หลังจากที่ผมได้เลิกสุราแล้วมาแล้ว ผลของการเปลี่ยนแปลงและครอบครัวผมดีขึ้น สุขภาพร่างกายผมแข็งแรง ผมมีเงินเก็บ จะส่งให้ลูกได้เรียนมหาลัย ทั้งสองคน แล้วก็ครอบครัวมีความสุขครับ ทำงานกับสสสมาก็ ช่วยกันรณรงค์ก็ชวนพวกเพื่อนๆที่เทศบาล ช่วยกัน ลดละเลิก ก่อน คนไหนที่ยังเลิกไม่ได้ก็คือ ให้ลดลงมา คนไหนที่เลิกได้ก็ชักชวนกัน มาร่วม กันช่วยกันทำงานขับเคลื่อน กันไปสู่ ชุมชน จะมีโครงการ เยาวชน เราก็จะเชิญชวนเยาวชนกันมา เล่นกีฬาในช่วงเย็น จะมีชมรมเตะบอล และแข่งบอลกัน จัดแข่งบอลกัน แล้วก็จะมีสำหรับ วัดเราก็จะมี เชิญชวนชาวบ้านไป สวดมนต์ในช่วงเย็นทุกวันพุธ ชวนพวกเด็กๆนักเรียนเข้ามาที่ศูนย์ช่วยเหลือของเรา เราก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือประชาชนของเราก็ชวนนักเรียนพวกเด็กๆนักเรียนมาปลูกแปลงผักเลี้ยง แหนแดง ให้เยาวชนเวลาจะได้ไม่ เด็กๆอ่ะจะได้ เอาเวลาว่างอ่ะมาช่วยกันทำตัวนี้เพื่อมีสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วย และจะได้ไม่ต้องไป มั่วสุมเกี่ยวกับพวกยาเสพติดและก็การดื่มสุรา